ดีค่ะ เปิดโต๊ะทำงานสารวัตรแบงค์ในวันที่ไม่อยู่แล้วยิ่งมองยิ่งเศร้า สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่ง กองกำกับการสอง กองบังคับการตำรวจทางหลวง สวสทลหนึ่ง กกสอง บกทล โดยเป็นสถานที่ทำงานของพตต.ศิวกรสายบัว หรือสารวัตรแบงค์ โดยจะเห็นได้ว่าภายในห้องได้มีการเก็บเอกสารออกไปบางส่วนเหลือเพียงแต่เอกสารราชการของทางกองบังคับการตำรวจทางหลวง โดยในห้องจะเห็นได้ว่ามีขวดน้ำเปล่าและพวงมาลัยวางตั้งเอาไว้ บริเวณหลังเก้าอี้นั่งทำงานของสารวัตรแบงค์ โดยบรรยากาศที่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งนั้นค่อนข้างเงียบที่ชั้นสอง ชั้นห้องทำงานของห้องประชุม ปิดไฟมืดสนิท ไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาทำงานในวันนี้ โดยที่ชั้นหนึ่งมีเพียงเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายธุรการ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิทยุประจำอยู่ที่สถานี โดยทีมข่าวสำนักข่าวดัง ได้มีการพูดคุยเป็นข้อมูลสั้นๆ โดยเจ้าหน้าที่ระบุว่าสารวัตรแบงค์ท่านเป็นคนเก่งขยันนิสัยดีลูกน้องรักใคร่ ท่านทำงานซื่อสัตย์ซื่อตรงไม่คิดคดโกงใดๆ และเป็นผู้นำที่ดีนิสัยน่ารัก ส่วนตัวเป็นพนักงานฝ่ายธุรการ อาจจะไม่ได้ร่วมงาน ในการออกปฏิบัติหน้าที่ แต่ก็เห็นท่านทำงานอยู่เสมอ หลังจากนี้ก็ต้องเดินหน้าทำงานเพื่อประชาชนต่อไป เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงาน ก็เริ่มดีขึ้นทุกคนต้องสู้และก้าวต่อไป ขอบคุณสยามนิวค่ะ